หยิบข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ หยิบได้เลย เอาได้เลย ไปเผื่อกันเลย มาเลย มาเลย
แม่จะพูดจริงๆ ก่อนเพื่อนเลยจ้ะ ลูกชายมาบอกจ้ะ ลูกชายควรจะไม่ได้กินนะจ๊ะ ข้าว ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แล้วก็น้องนิวนะคะเป็นสะพานบุญคนเดิมนะคะ
ครับ
น้องนิวชมคืนอีกแล้วนะคะ ในงวดนี้เนาะ
มาเอาเร็ว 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 หยิบเลย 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 ไปหยิบเลย
ข้าวกะเพรามีแล้วจ้ะ แต่ลูกถวายไปก่อนจ้ะ
ตอนนี้ก็ทยอยมาหยิบกับข้าวนะครับ หยิบกับข้าวไปไว้ทานตอนเย็นนะครับ เอาไปให้ช่างหน่อยเด้อพี่แมวเด้อ ช่างเจ็ดคนมาครับ ทยอยมารับกับข้าวเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ทยอยรับกับข้าวเรื่อยๆ เนาะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่าง <laughs> เข้าแถว เข้าแถว หยิบเลย หยิบเลย
เจ้าของรถที่นำมาส่งกับข้าวในวันนี้
อันนี้กำลังมารับกับข้าวนะครับ ที่ร้าน
ไปต่อแถวนะคะ เข้าแล้ว
เรียบร้อยดีนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC นะครับ ที่ให้น้องนิว ให้ร้านกาแฟเราเป็นสะพานบุญนะครับ วันนี้ก็มารอต่อคิวรับกับข้าวกันอยู่นะครับผม จะมีให้เอาไปมอบให้ช่างด้วยนะครับ ก็หยิบไป เออ เอาไปเผื่อช่างเลยเด้อ เผื่อช่างอยู่นั่นนะ พออยู่บ่ เอาไปอีกนะ คือเห็นตั้งหลายคนอยู่
อันหกคน
ไม่ คนอื่นเด้จะอยู่นั่นเด้ พวกทีมยูทูบเบอร์นะบอกเขามาเลยเด้อ เออ เขามาหยิบเอาเด้อ เออ ก็ได้ หยิบเอาเลย นะครับ เอาเลย ก็ขอบคุณนะครับ ภารกิจนี้ครับ ภารกิจนี้ก็เรียบร้อย สาธุครับ เสร็จภารกิจ สวัสดีครับ